เก็บความเย็นได้ 1 วันเต็มๆ ก็ต้องแก้วซีดาการุ่นนี้แล้ว
รีวิวแกะกล่อง unbox ให้ดูไปพร้อมๆกันเลย
แพ็คสินค้ามาให้อย่างดี 1 2 3โว้ยสวยมาก มีสายคล้องมือไปให้และคู่มือใบ cer รายละเอียดต่างๆให้ดูรอบนอกแก้ววัสดุไม่กองแก๊งพรีเมียมสแตนเลส
ให้
304 จากตะกร้านี้ได้ซีดาก้าของแท้แน่นอนใต้แก้วมียาง
กด ข้าง
support ฝาหมุนเกลียวด้านในมีตัวต่อหลอดและที่กรองใบชาสามารถถอดออกมาได้ไม่มีผลต่อการใช้งานด้านในแก้วไม่มีกลิ่นสแตนเลสแน่นอนเพราะเป็นงานซับเซรามิกสีขาวสแตนเลส
เปิด ด้าน สับ ด้าน ส
316 ไม่เป็นสนิมปลอดภัยต่อการใช้งานผิวสัมผัสลื่นล้างง่ายเช็ดง่ายไม่เป็นคราบน้ำในแก้วใครเป็นสายดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำบ่อยต้องจัดรุ่นนี้ใส่น้ำได้ตั้ง
ผิว ใคร ใส่
1,000 ml ความเย็นได้นาน
เก็บ
24 ชั่วโมง ความร้อนได้ 6 ชั่วโมงค่ะสามารถใส่น้ำได้ทุกเครื่องดื่มว่าจะเป็นเครื่องดื่มโซดาซ่าๆชากาแฟนม
ค่ะ ไม่ว่า ชา
แอลกอฮอล์ใส่ได้หมดเพราะทนต่อกรดอินทรีย์ได้สูงไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยน
ใส่ ไม่มาก
จากนั้นปิดฝาให้แน่นสนิทเพื่อจะได้เก็บอุณหภูมิได้นานมากขึ้นเวลาจะดื่มน้ำเปิดฝาด้านบนจะเป็นหลอดหุ้มซิลิโคน
เพื่อ ขึ้น ดูด
food grade ไม่เจ็บปากเวลาดูดน้ำอยากได้
เฮ้ย
feel จิบน้ำเปิดอีกช่องหนึ่งได้เลยค่ะหรือเราจะแบ่งน้ำเทให้เพื่อนดื่มก็ได้
ค่ะ
โดยการใส่แก้วน้ำแยกต่างหากค่ะนึกภาพนะคะ
เท ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำร้อนก็เหมาะกับการกรองชากรองกาแฟมากๆเลย ถ้าถามว่ารุ่นนี้เวลาคว่ำน้ำจะหกไหม
ถ้า
เราจะมาทำการทดสอบให้ดูปิดฝาให้แน่น 1 2 3 คว่ำเลยค่ะ
1
เผื่อเวลาใครพกไปข้างนอกใส่ในกระเป๋าเนี่ยไม่มีน้ำหกออกมาแน่นอนฝาปิดแน่นจับได้ถนัดมือไม่หลุดออกมาง่ายๆ
ฝา
ไม่มีน้ำหกสักหยด อย่าลืมนะคะเขามีสายคล้องมือไปให้เอาไปห้อยด้านข้างได้เลย
เอา
เวลาเราพกไปข้างนอกเนี่ยจะได้ถือได้ง่ายๆไซส์1
ใส่
ลิตรนะคะ เอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยกดจิ้มเลือกสีได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายมือได้เลยค่ะ